สวัสดีค่ะ พ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณฤทธิ์ขาสวัสดีค่ะ
เอาไม่ไป
สวัสดีครับ
เอาไม่ไป
ทำอะไรคะ
มันสั่น
ทำอะไรกันคะสองคนพ่อตาลูกเขย
ทำรวงตะกร้าครับ
เอาไว้จะเฮ็ดทางได้เฮ็ดได้
ทำห่วงตะกร้า ได้จากอันแล้ว
ไปคู่กัน
ได้จากอันแล้ว
สองอันแล้ว มันแตก
ฮะ
แตกตัดออก
เหรอ ได้สองอันแล้วเหรอ ใช้ได้ไหมคะ ใช้ได้ไหม
ได้
พี่ฤทธิ์มีดทำไมคมจัง มีดคมมากเลยค่ะ อันเมื่อนี้ไปตัดก้านตาลได้ค่ะพี่น้อง ตัดก้านตาลมาแล้วก็มาเฮ็ดหวงตะกร้า นี่ค่ะกำลังจะทำหวงตะกร้านี่ค่ะ คุณบันก็มาถ่าย FC ดูนี่ค่ะ พี่น้องตัดมาได้1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คือมี12อันพุ่น
นู่นเนี่ยสองอันทำเสร็จแล้ว
เหรอ โอเคค่ะ ตัดมา12ก้านเด้อค่ะหวงตะกร้าตัดมา12ก้าน นี่ค่ะกำลังทำอยู่พ่อตากับลูกเขยค่ะพี่น้อง
อันนี้สั้นแล้ว
คุณสำริดตุลากันกับพ่องามชมชื่น นี่ค่ะ ป้าดมีดทำไมคมจัง มีดคมมากเลยค่ะ บน
ทางอยู่ว่าไม่ จับมาน้อย มันลืมกันหมด
1 2 3 4 5 6 7 8ป้าดทำได้8อันเลย เฮ็ดหวงตะกร้าด้วยค่ะพี่น้อง พ่อนั่งดู ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อคะสวัสดีค่ะ
ครับ